ใครที่จะทำพร้อมกันไปกับผมเลยครับ ก็รีบสั่งเข้ามาได้เลยครับพันธุ์ข้าวจะได้ทำไปพร้อมๆกันก็ มีอะไรจะได้ปรึกษากันได้ครับ งงตรงไหนอยากได้ขั้นตอนไหนอะไรที่ไม่เข้าใจ ก็ สามารถสอบถามแล้วก็ปรึกษากันได้เรื่อยๆครับ ได้ พันธุ์ข้าวจากผมไปหรือจากเครือข่ายผมไปก็อยากให้ทุกคน ประสบผลสำเร็จเหมือนที่ผมทำเนี่ยครับ อยากให้ออกมาดีได้ดี โคชิฮิคาริสวัสดีครับ ไม่ได้อัปเดตข้าวญี่ปุ่นกันมานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ ไม่ใช่อะไรครับ ปีนี้ผมไม่ได้ทำนาปรัง ก็เลย ไม่ได้ลงภาพไม่ได้ลงอะไรเลย ครับ นี่ก็เข้าถึงช่วงฤดูทำนาปีแล้วครับสำหรับข้าวญี่ปุ่นโคชิฮิคาริของมาดเมืองช้างฟาร์มครับ ก็มีลูกค้าหลายคนถามเข้ามาครับว่า พันธุ์ข้าวยังมีไหมก็คือโทรมาสั่งพันธุ์ข้าวว่างั้นเถอะครับ ก็มีเยอะโทรเข้ามาครับ แต่ว่า ผมก็ได้ปฏิเสธไปหลายคนครับ ก็เยอะพอสมควรครับกระทั่ง ข้าวสารก็เหมือนกันครับข้าวสารสำหรับแพ็ค1 กิโลเนี่ยครับก็ถามมาหลายคนของผมหมดจริงๆครับ แต่ช่วงนี้ พอดีว่า ของเครือข่ายของผมครับ ที่เอาพันธุ์จากผมไปปลูกเนี่ยแหละครับ ของเขาทำนาปลังแล้วก็ อายุ สำหรับที่จะมาทำพันธุ์ต่อในสำหรับนาปีนี้ มันได้แล้ว นะ ฉะนั้น ใครที่ต้องการใครที่อยากได้ครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ครับ สั่งผ่านทางผมเนี่ยแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ ทางเครือข่ายของผมก็ส่งให้อีกทีหนึ่งครับ พร้อมกับข้าวสารก็มีนะครับสนใจก็ทักเข้ามาครับ ทักผ่านผมมา เดี๋ยวผมจัดการเดินเรื่องให้เขาส่งไปให้ครับ ก็สำหรับข้าวญี่ปุ่นนาปีสำหรับปีนี้ครับ ผมก็จะลงเหมือนเดิมครับ แต่ก่อนผมจะลงปลูก ต้นเดือนกรกฎาครับ ปีนี้จะขยับเข้ามาเร็วกว่านิดนึงครับ จะปลูกประมาณกลางเดือนมิถุนาครับ กลางเดือนหน้าครับ กลางเดือนนี้แหละครับ วันนี้วันที่1แล้ว <laughs> กลางเดือนนี้แหละครับ ประมาณกลางเดือนนี้ หรืออาจจะเลยกลางเดือนไปนิดนึงครับ ก็จะเริ่มดำเนี่ยตอนนี้ก็เดี๋ยว อีกวันสองวันก็จะเริ่มเพาะกล้าแล้วครับ แล้วก็อายุการเพาะกล้าก็ 15-20 วันครับ 15-20 วันก็พร้อมที่จะเอาไปดำได้แล้ว ก็ใครที่จะทำพร้อมกันไปกับผมเลยครับ ก็รีบสั่งเข้ามาได้เลยครับพันธุ์ข้าว สั่งมาได้เดี๋ยวส่งไปให้ครับ เราจะได้ทำไปพร้อม ๆ กันก็ มีอะไรจะได้ปรึกษากันได้ครับ งงตรงไหนอยากได้ขั้นตอนไหนอะไรที่ไม่เข้าใจ ก็สามารถสอบถามแล้วก็ปรึกษากันได้เรื่อยๆครับ ได้พันธุ์ข้าวจากผมไปหรือจากเครือข่ายผมไปก็อยากให้ทุกคนประสบผลสำเร็จเหมือนที่ผมทำเนี่ยครับ อยากให้ออกมาดีได้ดี ก็ได้ชิมข้าวญี่ปุ่นไปด้วยกันเนาะก็ราชาแห่งข้าวเมล็ดสั้น เคยได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศญี่ปุ่นมาก่อนครับโคชิฮิคาริเนี่ยครับ แล้วก็เรียกว่ากินข้าวให้เป็นยาเนาะข้าวสายพันธุ์ญี่ปุ่นสายพันธุ์นี้ มันจะมี
ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สาร ทางยาเยอะหลายอย่างครับ ก็ลองเข้าไป search ใน Google ว่าเข้าไปอ่านดูครับสมบัติแล้วก็มีประโยชน์อะไรมากคนก็ยังสงสัยเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ก็เป็นข้าวเจ้าครับ แต่เวลาหุงนี่จะออกเหนียวนิดนึง สามารถใช้ตะเกียบคีบกินได้เลย ถ้าเคยไปภัตตาคารหรือโรงแรมต่างๆนะครับ ที่เขาทำชูชิทำเมนูอาหารญี่ปุ่นนะครับ พวกข้าวหน้าปลาไหลข้าวหน้าอะไรพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ข้าวตัวนี้ทำครับ จะเป็นเหนียวๆนิดหนึ่งกินหอมอร่อยครับ สนใจทักเข้ามาได้ครับ สอบถามมาได้ครับ พูดคุยได้แม้กระทั่งขั้นตอนการเพาะกล้า หรือขั้นตอนการทำแต่ละขั้นตอนสามารถปรึกษากันได้ครับ ปรึกษาสอบถามพูดคุยกันได้ตลอดครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ